ใบหน้าฉ่ำวาวขาวใส นี่เลย Booster Serum เข้มข้นนะคะอ่าเป็นเซรั่ม ทำให้หน้าฉ่ำวาวขาวใสเหมือนสาวเกาหลี ลดเลือนฝ้ากระรอยสิว รอยหมองคล้ำ work มาก กล่องแบบนี้นะเป็นไดโว ไดโว เดี๋ยวใช้ให้ดูฉ่ำมาก ใครอยากหน้าฉ่ำวาวขาวใส เหมือนสาวเกาหลีไม่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์นี่โอ้ ที่รักจ๋า ลูกแม่ ไปเลยค่ะ ตบไปเลยค่ะ หน้าค่ะเห็นไหมคะ อายุจะห้าสิบแล้วนะคะ แต่ว่าฉ่ำวาวมาก ใส่คอไป หน้าเด็ก ลดรอยสิว ลดริ้วรอยฝ้ากระทุกอย่างใช้แล้วฉ่ำวาวขาวกระจ่างใส ขาวกระจ่างใสมาก ใครบอกแม่บอกเอง เพราะใช้แล้ว work มาก สามวันเจ็ดวันเห็นผลละ เลิศสุดๆค่ะ